สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กันยายนของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีสิงห์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์คุณค่อนข้างแบบว่าเหนื่อยมากๆเลย แล้วก็รู้สึกโกรธแล้วก็รู้สึกไม่เอาคนคนนี้อีกแล้ว คุณรู้สึกพอแล้วดีกว่านะครับแต่เพียงแต่ว่าพอคุณรู้สึกพอรู้สึกอะไรไปเนี่ยความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็ยังไม่หลุดอ่ะมันก็จะมีการกลับมาข้องเกี่ยวกันอยู่ทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นทางที่บางท่านบางคนเนี่ยคุณไปคบหาคนใหม่ๆแล้วด้วยซ้ำนะแต่คนเก่าก็ยังกลับมาข้องเกี่ยว คุณเองรู้สึก มันก็ยังเหมือนยังตัดเขาไม่ค่อยได้มันเหมือนภาระที่ต้องรับผิดชอบหรือหน้าที่หรือ ความสัมพันธ์ที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันอยู่ในบางเรื่องนะแล้วเขาเองก็ พยายามกลับมาหาคุณเลยมากๆเลยด้วยซ้ำอันนี้คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ช่วงปัจจุบันล่ะนะครับ ช่วงปัจจุบัน31 สิงหาคมเป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบัน31 สิงหาคมเขาเองก็พยายามเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณมากๆเลยคนคนนี้คนเก่าๆที่คุณเคยมีปัญหากันไปแล้วตอนนี้พยายามแสดงตัวตนแสดงบทบาทอะไรมากๆคุณเองก็ให้โอกาสเขานะแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เขาทำตัวดีมากขึ้นถ้าอยากจะเป็นอย่างนี้ต้องทำตัวดีนะแต่ว่า คุณเองก็ยังไม่เชื่อใจเพราะมันก็ยังมีข่าวคราวหรือคุณเห็นพฤติกรรมเขามันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับคุณเลยค่อนข้างสับสนแต่คุณตอนนี้คุณเลือกที่จะปล่อยวางก่อนแล้วดูทีท่าไปเรื่อยๆเพราะคุณอยากจะดูว่าเขาจะทำได้จะปรับปรุงตัวได้หรือทำดีได้ตามที่เขาเคยพูดเคยสัญญาไว้หรือเปล่านะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็อยากดูทีท่าเขาไปเรื่อยๆแหละนะว่าเขาจะเอายังไงแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขายังไม่ คือก็ไม่อยากไปบีบบังคับอะไรเขามากแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยทำตัวไม่ดีขึ้นมากๆเนี่ยคุณเองก็จะไม่ค่อยไม่เอาเขาด้วยเหมือนกันเพราะคุณรู้สึกว่าให้โอกาสเขามาเยอะมากๆแล้วแต่ในใจจริงๆก็ยังมีความรู้สึก สงสารเขาอยู่ยังมีความรู้สึกห่วงใยเขาอยู่เนาะไม่งั้นตัดไม่ค่อยได้หรอกนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองนะก็รู้สึกว่าอยากให้คุณสนใจเขามากที่สุดไม่อยากให้คุณไปสนใจใครแล้วก็อยากให้คุณแคร์เรื่องของเขาสนใจเรื่องราวของเขาห่วงเขานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขาต้องการสิ่งนั้นแล้วก็ไม่อยากแล้วก็ไม่ต้องการให้คุณไปโฟกัสห่วงใครสนใจใครชื่นชมใครเลยด้วยซ้ำนะเพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาว่าดีเพียงพอที่คุณจะมอบความรักหรือความสนใจทั้งหมดให้เขา เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15กันยายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมี ชาวราศีสิงห์บางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู1ถึง7กันยายนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย1ถึง7กันยายนชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้คุณเองอาจจะมีเรื่องที่ต้องสนใจเรื่องการเรื่องเงินแต่ว่าคุณเองก็ต้องดูแลเขาอยู่นะครับนะแต่เพียงแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเรื่องเยอะจังเลยเรื่องมากอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นไปหมดเลยแต่จริงๆอ่ะเขาเองต้องการแบบว่า ให้คุณเอาใจใส่เขาอะนะครับมันเป็นลักษณะนั้นแต่คุณเองทำได้ไหมคุณก็ทำได้แหละนะแต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไม ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักก็สนใจแต่จะไม่ได้สนใจเยอะเท่าเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยต่างๆนานาที่เข้ามานะครับซึ่ง เขาเองจะตีความหมายคุณผิดมองว่าคุณไม่ค่อยสนใจไม่ค่อย หืออือเรื่องของเขาเลยทำไมช่วงนี้ดู นิ่งๆดูเปลี่ยนไปคือเขาไม่ได้บอกว่าคุณเองก็มีเรื่องเครียดเรื่องอื่นนะที่ต้องจัดการในชีวิตด้วยเหมือนกันเขาเองก็รู้สึกจะพยายามโมโหคุณหรือพยายามทำแบบว่าในเมื่อคุณแบบดูนิ่งๆกับเขาเขาจะค่อนข้างสร้างประเด็นสร้างเรื่องหรือสร้างเรื่องทะเลาะเกิดขึ้นหรือทำตัวงอนเกิดขึ้นด้วยซ้ำมันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดอะว่าทำไมเขาไม่มองว่าคุณเองก็ต้องมีปัญหาเรื่องอื่นด้วยเหมือนกัน แต่ระหว่างวันที่8ถึง15 กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง8ถึง15 กันยายนเนี่ยช่วงนี้เขา ก็จะมาทำดีกับคุณมากขึ้นมาคล้ายๆมาขอโทษอย่างนั้นเกิดขึ้นเนาะเพราะเขาเห็นแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้งอเขาไม่ได้สนใจเขาเลยนิ่งไปเลยจริงๆนะครับจริงๆว่าช่วงนี้คุณสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องปัญหาต่างๆที่นอกเหนือจากเรื่องความรักเข้ามานะครับแต่ตอนพอช่วงหลังๆคุณจะเริ่มคลี่คลายได้พอคลี่คลายหรือแก้ปัญหาได้เนี่ยคุณเองก็จะกลับมาทำดีเขาเกิดขึ้นพอคุณกลับมาทำดีเขาเองก็รู้สึกดีใจขึ้นแต่เขาเองจะระแวงว่าคุณอะ ไปมีคนไหนนอกใจเขาหรือเปล่าเกิดขึ้นนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เนาะเพราะคุณรู้สึก เคลียร์ปัญหาได้ก็มีความสุขดีแล้วช่วงนี้คุณเองจะอาจจะต้องมีเดินทางไปนู่นไปนี่ไปสังสรรค์เนี้ยมันก็มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆแต่เขาจะตีความหมายว่าคุณไปมีแอบไปมีคนใหม่หรือเปล่านะมีความหึงหวงสงสัยเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ไม่แค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า